สวัสดีทุกคนวันนี้มาโรงเรียนเช้าจังเลยนะ นั่งโต๊ะก่อน เธอไปทำอะไรมาทำไมหน้าเป็นแบบนั้นตลกจังฮ่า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 ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นตลก ก็ฉันไม่ได้นอนไง ทำไมถึงต้องว่าฉันด้วยฉันไม่ได้นอนฉันช่วยแม่ขายของทั้งคืน ใน Shopee อ่ะฉันไม่ได้นอนนะ เจดี้ไม่ต้องมาหัวเราะเยาะเพื่อนเขาเลยนะ ก็มันตลกเนี่ยจะให้ฉันทำยังไงมันตลกฮ่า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  ฮ่าฮ่ามันตลกนี่หน้าตาเขาตลกเนี่ยฮ่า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  นี่เด็กๆจ๋าไปนั่งที่ได้แล้วนะครูมาแล้วจ้า1 ชั่วโมงผ่านไป1 ชั่วโมง มากินข้าวกันนะวันนี้น่ากินจัง น่าอร่อยมาก เดี๋ยวฉันเอาไปแบ่งเพลงแล้วกัน เอาเลยอีก แค่นี้แหละ กินปลาเยอะๆจะได้ ดีต่อสุขภาพได้โปรตีนด้วย อุ๊ยเอาผักด้วย ถั่วลันเตา นะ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  นั่งนี่แล้วกัน โอเคเราเพื่อนๆมาก่อน เอา อาหารวางไว้ แล้วเพื่อนๆมาก่อนดีกว่า หยิบอาหารก่อนเอาไปเผื่อเจดี้ด้วยวันนี้จะกินอะไรดีเฟรนช์ฟรายของโปรดฉันเลยเย่เย่เรนโบว์ชอบกินเฟรนช์ฟราย เรนโบว์ชอบกินเฟรนช์ฟรายนั่งไหนดี นั่งนี่แล้วกัน โอเควางก่อน เรียบร้อย เฮ้ยต่อไปตาฉันแล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย ไปหยิบซอสมะเขือเทศมาดีกว่า หวังว่าไม่มีใครเห็นนะ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นโอเคลาดตรงแถวนี้ ลาดเลยลาดเลย ให้เพลงหกล้มฮ่าฮ่า แบบนี้แน่ๆฮ่า โอเค ก็ทำตัวเป็นปกติฮ่าฮ่า เฮ้ย เราจะกินอะไรดีกินไส้กรอกละกัน1 2 3โอเค ไอ้ลื่นลื่นลื่นหกล้มหกล้มหกล้ม เจ็บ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  ฮ่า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 หกล้มแล้ว ฉันเจ็บ อยู่นี่ช่วยด้วย นี่เจดี้เอาอีกแล้วนะเธอจะไปว่า เพลงทำไมอ่ะ นี่เพลงไม่เป็นไรนะมากินข้าวกันเถอะไม่ต้องไปสนใจเขาไม่ดี เฮ้ยเราไปนั่งก่อนนะชาเขียวฉันไปนั่งก่อนนะโอ เคจะข้าวหอมฉันไปด้วย นั่งนี่กัน อ๋อจะนั่งไหนดีเนี่ย เราให้นั่งกับพวกนั้นแน่ๆเอ้ยชาเขียวอยากนั่งนี่นะแต่มันนั่งไม่ได้ต้องไปนั่งกับพวกเจดี้ ไม่อยากนั่งกับเจดี้เลยเอ๊ะ โอเค นี่เจดี้อย่าไปว่า ใครนะ เธอหัวเราะอะไรอยู่ใช่ไหมฉันเห็นเลย ขอกินหน่อยนะเรนโบว์ จ้าจ้า นี่เธอไม่เป็นไรนะมะ มา กินข้าวกันเถอะไม่ต้องสนใจใครแล้ว ไม่ต้องสนใจใครแล้วนะ เธอเป็นอะไรมากไหม อ๋อใช่ฉันเป็น ทำไมเขาถึงต้องแกล้งฉันด้วย เพราะฉันก็แค่หน้าตาม่วงมามีแพนด้าแค่ นั้นเองไม่เห็นต้องว่ากันเลยอยากตาเหมือนเดิมแล้วตกลงเธอไปโดนอะไรมาเหรอ ก็ฉัน ว้าว ถึงห้องแล้ว นี่เธอตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันลงประกวดดาวโรงเรียนให้เธอนะ ตรงนี้มันเขียนไว้อะเดี๋ยวฉันลงให้นะเขียนชื่อเลยเขียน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  เขียนชื่อเสร็จแล้วป่ะไปกัน เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปทำสวย เธอฉันกลัวเธอจะหมดตังไป อะไม่เป็นไรฉันใส่ไปอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวรอเขามานะ กาแฟ สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงวันนี้คุณผู้หญิงต้องการมาทำให้ ตาไม่ม่วงใช่ไหมคะ ดูแบบนี้ฉันก็รู้เลยค่ะขออภัยค่ะ มาเดี๋ยวฉันจะทำให้นะคะขอใส่ถุงมือแป๊บนึงค่ะล้างมือก่อน อ้อยถุงมือถุงมือถุงมือ ใส่ก่อนนะคะโอเคค่ะ คุณผู้หญิงต้อง มาร์กหน้าก่อนนะคะ เอาอะไรดีเอากุหลาบเนาะจะได้หอมๆมาร์กหน้ามาร์กตาก่อนนะคะ ครับเอาเลยเอาเลย ติดไว้เลยค่ะ ไว้สักพักนึงนะคะ1 นาทีเดี๋ยวฉันกลับมาค่ะ โอเคครบ1 นาทีแล้ว เอาอันนี้ไปเช็ดหน้าคุณผู้หญิงเขาดีกว่า ฉันมาแล้วค่ะ มาคุณผู้หญิงหน้าตาเป็นไงบ้างคะ ดีขึ้นนะคะ มันจะเช็ดหน้าให้ค่ะว้าวรอยม่วงออกแล้วเดี๋ยวเราก็จะทาบางอย่างนะคะ อยู่ไหน อยู่นี่นะคุณผู้หญิงทาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตาของคุณผู้หญิงกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เราก็จะทาอันนี้ เสริมผิวหนังนะคะ ทาครีมตัวครีมแขนด้วยค่ะ เสริมผิวหนังให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทา อันนี้กันนะคะ จะทำให้หน้าดู เปล่งประกายค่ะหอมด้วย โอเคค่ะตอนนี้ คุณ ผู้หญิงก็หน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปก่อนค่ะ นี่อยู่นี่ขอบคุณนะที่พาฉันมาทำให้หน้าสดใสเหมือนเดิมอ่ะไม่เป็นไร ฉันตีให้กันจ่ายแล้ว โอเคเราไปเลือกเสื้อผ้ากันเถอะนะเพื่อน อ้าวกดผิด มาไปกันร้านเสื้อผ้าทางไหนเนี่ย เออไม่ใช่นี่ทางน้ำพุ เอ็นร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าอยู่นี่มาเร็ว อ๋ออยู่นี่ไง เข้าไปกัน เข้าไปเลย เดี๋ยวฉันไปลองเสื้อผ้าข้างในนะ จ้า นี่อยู่นี่ขอบคุณนะฉันลองก่อน ว้าวเสื้อผ้าสวยมากเลยขอบคุณนะยูนี่สวยจังเลยอ่ะข้างในเขาแต่งหน้าให้อัตโนมัติใส่เสื้อผ้าให้อัตโนมัติเลยอ่ะ ขอบคุณนะฉันชอบมาก เธอต้องประกวดได้แน่ๆเลยฉันดีใจ เย้เย้เย้เต้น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  เธอต้องดีแน่ๆเดี๋ยวฉันเปลี่ยนกันนะ ผ่านไป1 วัน เฮ้ย วันนี้ก็ถึงวันประกวดแล้ว รอ ว้า รอ เธอดีก่อนนะ เพลง เธอมาแล้วเหรอ ใช่ เดี๋ยวฉันขอใส่เสื้อผ้าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันนั่งรอตรงนี้ ว้า เสื้อผ้าสวยจัง เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้า ใส่กระโปรง ต่อไปก็ใส่เสื้อข้างใน แล้วก็ใส่เสื้อคลุม กระเป๋าก่อน แล้วค่อยเสื้อคลุม สร้อยคอ แล้วก็หมวก โอเค อยู่นี่จ้ะ ฉันพร้อมไปแล้วจ้ะ จ้าไปกัน เสื้อผ้าเธอทิ้งไว้นี่เหรอ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาอ่ะ ไปประกวดกัน ถึงช่วงเวลาประกวดแล้วนะคะทุกคน คิวแรกได้แก่เด็กหญิงข้าวหอมจ้า เชิญเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อข้าวหอมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มา ฉันมีความสามารถในการเล่นเปียโนนะจ๊ะ ฉันเล่นให้ฟัง ตื้อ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  ขอบคุณนะคะ อย่าลืมเลือกเบอร์ 1 ด้วยค่ะ ข้าวหอมค่ะ อึ๊บ เอ้ย เวทีเลื่อนเพราะมันเป็นล้อ ต่อไปคิวฉันแล้วนะ ให้คิวฉันละ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อว่าเด็กหญิงยูนี่นะคะ ฉันมีความสามารถโดยการเล่นกีตาร์ค่ะ เดี๋ยวฉันจะเล่นกีตาร์ให้ฟังนะคะ ขอหาที่ยืนก่อน อยู่นี่ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมเลือกเบอร์ 2 ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเจดี้นะคะ ฉันจะมาตีกลองให้ทุกคนฟัง เอ๊ะ เหมือนมาตีกลองนี่แหละค่ะ ฉันจะมาตีกลองให้ทุกคนฟังค่ะ อย่าลืมนะ มา ปุ้ง ตึง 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 ตึ ปุ้งปุ้งปิ้งติ้งติ้งตึง โอเคขอบคุณค่ะ อย่าลืมเลือก เบอร์ 3ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีทุกคนฉันชื่อเรนโบว์ เปียโนตื้อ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  ตื้อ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 โอเคค่ะจบแล้วค่ะอย่าลืม เลือกเบอร์ 4นะคะบ๊ายบาย ต่อไปเด็กหญิง เพลงเมื่อไหร่จะมา เนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อ ว่าเพลงนะคะฉันจะมาร้องเพลงค่ะ I wish go I wish love ฮะ today ฮะ today นะ I will run I was gonna meant to be ขอบคุณนะคะอย่าลืมเลือกเบอร์ 5ค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ถึงช่วงเวลาประกาศผลแล้วนะคะ ประกาศผลคือคนที่ได้คือเด็กหญิง เพลงค่ะคนโบสแล้วนะคะ มาเด็กหญิงเพลงเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ ขึ้นกันขึ้นกัน ฮึบฮึบ เอ้ย เย้เย้เย้ เย้ฉันได้เป็นดาวโรงเรียนขอบคุณนะคะบ๊ายบาย